การคูณเลขสามหลัก อ่ามาดูหลักหน่วยก่อนสี่คูณเก้าได้เท่าไหร่
สามสิบหก
สามหกก็ใส่หกทด สาม สี่คูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปดบวกกับตัวทดเป็น ยี่สิบแปด
สามสิบเอ็ด
อ่าสามสิบเอ็ดใส่หนึ่งทด สามสี่คูณสามเป็น สิบสอง ใช่ไหมคะบวกกับตัวทดก็เป็น สิบห้า อ่าต่อไปมาดูหลักสิบหนึ่งคูณอะไรก็แล้วแต่ย่อมได้จำนวนของตัวที่นำมาคูณหนึ่งคูณเก้าก็ได้เก้าหนึ่งคูณเจ็ดก็ได้เจ็ดหนึ่งคูณสามก็ได้สามถ้าเป็นเลขศูนย์ศูนย์คูณอะไรก็แล้วแต่ย่อมได้ ศูนย์ใช่ไหมคะอ่าต่อไปมาดูหลักร้อยเอาหลักร้อยไปคูณทั้งหมดเหมือนกันสองคูณเก้าเป็น สิบ สิบเท่าไหร่ อ่าสิบแปดใส่แปดให้มันตรงหลักร้อยใส่แปดทดหนึ่งสองเจ็ด สิบสี่บวกกับตัวทดเป็น สิบห้าใช่ไหมคะใส่ห้าทดหนึ่งสองคูณสามเป็น หกบวกกับตัวทดก็เป็น เจ็ดอ่าบวกกันเลยหกไม่มีตัว บวกเอาลงมานะคะหนึ่งบวกเก้าเป็น สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งห้าบวกเจ็ดเป็น เท่าไหร่คะ สิบสอง ใช่ไหมอ่าสิบสองบวกแปดเป็น ยี่สิบบวกกับตัวทดเป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทด สองหนึ่งบวกสามเป็น สี่ใช่ไหมคะสี่บวกห้าเป็น เก้าบวกกับตัวทดก็เป็น อ่าสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็น
แปด
แปดข้อนี้ตอบ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกนะคะ อ่าตรวจคำตอบใครถูกบ้าง
โอเค